สวัสดีครับผมเดวิดฮอนครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Outlast ใน part ที่10กันแล้วนะครับมา ก็เรียกได้ว่ายาวนานนะครับ part ที่10สำหรับพวกคุณอาจจะน้อยนะครับสำหรับผมไม่โคตรยาวนานเลยเล่นมาเป็นชั่วโมงเลยครับ ต่อจากตอนที่แล้วก็คือเราต้องไปที่ ห้องฉายหนังนะครับห้องฉายหนังแล้วก็ไปเอากุญแจหลังแสงให้ผมเดาน่าจะเป็นหลังแสงที่มันแบบว่าฉายหนังอะ กล้องที่มันฉายแสงครับ น่าจะไปทางนี้ ผมมีสนุกเกอร์ได้อะ มึงแทงสนุกตรงตายเด็ The fuck เอ๊ะ คุณได้ยินเสียงเปียโนปะ ใครเล่นเปียโนอ่ะ เล่นพอจัด อาจจะต้องไปทางนี้นะครับโอเคไป ครับ Miles เรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่า Miles จะรอดไปได้หรือไม่ อ๋อโอเคต้องไปทางนี้ใช่ไหม จะไป เฮ้ยจ่อ เฮ้ยทางนี้ไปได้ปะไม่ได้หรอกโอเค เชี่ยแล้วกูไม่เจอแปดเลยหรือเปล่า <laughs> แปดกูอยู่ไหนวะ เวนะ อ๋อนี่ไง สวัสดีครับ งอ เฮ้ยสวัสดีครับ หล่อซะด้วย แม่ใจหล่อเชียมึง เล่นเปียโนดีนะครับเยี่ยมไปเลยแล้วโอ้ยนี่ไงเจอแบตแล้วเยี่ยมเยี่ยม จัดไป <gasps> โอเคเราต้องไปที่ฉายหนังนะครับตรงนี้เหรอ โอเคโหมึงดูหนังจนตายเลยเนี่ย ไม่เพื่อน อุ้ยเชี่ย อะไรอ่ะ
Exit interview recorded December 27th, 1985 in Los Alamos, New Mexico.
เกี่ยวกับการสัมภาษณ์
Clearance Sierra Alpha, subject Dr.
ดร.เบอร์ด เบอร์นิกนะครับอ๋อ
Rudolf Wernicke, 14866.
สัมภาษณ์ว่ะโอเคต้องถ่ายสำคัญ ครับ
The films are real.
หนังนี่เป็นของจริงนะ
There was no alteration to the footage at all, no trickery?
ใช่ครับมัน ไม่มี footage อะไรใช่ไหมครับไม่มีการหลอกลวงไม่มี
No. In June of 1943, you reported 3 instances of spontaneous bleeding.
ใน เดือน June 1943คนได้ ทดลองว่า เกี่ยวกับการเลือด
Half a dozen test subjects began to develop brain tumors.
ไหลครับ ของ test subject
Yes,
ใช่
the autopsies revealed that the tumors were pure lead.
มีการชันสูตรศ พ เปิดเผยว่ามีชิ้นก้อนเนื้ออยู่ที่สมอง
It killed them? Can you explain why the results could not be reproduced in the United States?
มันเป็นสิ่งที่ฆ่ามันนะ ครับ ก็เป็น สิ่งที่บอกเกี่ยวกับอเมริกันได้นะ
I have my theories.
ผมมีทฤษฎีของผมอยู่
My homeland
ใน บ้านเกิดของผมเนี่ย
in those years.
ในหลายปีที่ผ่านมา
It's impossible to understand
มันเป็นการเข้าใจที่เป็นไปไม่ได้เลยที่
things we felt,
มันจะ
what we believed.
มีความรู้สึกว่าคุณจะเชื่อมั่นในสิ่งนั้น
The overwhelming fear,
เพื่อที่จะก้าวผ่านความกลัว
ecstatic rage, and
ความโกรธ
English birds hallucination.
ในภาษาอังกฤษก็คงจะเป็น แปลว่าอะไรวะ <laughs> อาจจะหมายถึงความหวัง
Human mind in that environment is capable
ในจิตใจของคนเนี่ย
of extraordinary things.
มันมีอะไรบางอย่าง ที่
Saying the experiment needed
มากกว่านั้น
A proximity to death,
ก็พูดถึงการ ทดลองที่เกี่ยวกับความตาย
to overwhelming madness.
เกี่ยวกับความบ้าคลั่ง
Only a test subject
โดย test subject เนี่ย
who had witnessed enough horror
มันได้พบเจอแต่ความกลัว
was capable of activating the engine.
เราถึงจะสามารถที่
Do you believe your test subjects achieved something supernatural?
จะ ทำการทดลองได้ อ๋อเหรอครับไม่มันไม่ใช่เรื่องของ
Do you think that they contacted something supernatural?
เหนือธรรมชาติไม่ใช่
Nothing is supernatural.
มันไม่ใช่เรื่องเหนือ ธรรมชาติ เลย
Then what was it? You said Project Walrider was a gateway.
แล้วคุณบอกว่า Project Walrider เนี่ย มันเป็น
A gateway to what?
มัน gateway ถึงอะไรเหรอครับ อ้าวแล้วก็เงียบไปนะครับ โอเค ขอมันไอ้ไม้น่าจะสรุปแล้วล่ะไอ้ดรเบอร์นิกเนี่ย จบสัมภาษณ์ของดรเบอร์นิกนะครับ ก็คือ เหมือนเสียงผู้ชายอีกคนเนี่ยคนที่สัมภาษณ์เนี่ยน่าจะเป็นดรสเตรนเลิฟนะครับ เป็นแบบว่าเป็นพี่ชายของใครสักคนแล้วก็ มันก็25 ปีมาแล้วนะไอ การสัมภาษณ์เมื่อกี้เนี่ย โดยได้บรรยายว่าเป็นการสัมภาษณ์ดรเบอร์นิกที่ลอสอาลามอส ก็นะมันเป็นงานของรัฐบาลนะครับโดยเบอร์นิกมันพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเลือดไหล ของก้อนเนื้ออะไรสักอย่างที่มันแบบว่าทำให้คนเนี่ยปฏิกิริยาความบ้าคลั่ง มีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วก็เรื่องความเชื่อของนาซี โดยตัวทดลองเนี่ยต้องได้รับความหวาดกลัวแล้วก็ถึงขีดสุดนะครับถึง จะใช้งานตัว Engine ได้ นั่นก็คือ Morphogenic Engine นั่นเองนะครับอ๋อ โดย The Engine เนี่ยมาเป็นฉายภาพหนังนะครับ โดยมันจะเข้าไปในหัวของคุณแล้วก็จะมีเสียงเพลงที่มันจะเข้าไปในหัว ที่คุณไม่สามารถที่จะกำหนด เพลงนั้นได้ ผมได้กระพริบตาแล้วก็เห็น เหมือนเป็นแสงลายสักอย่างเป็นลายโรชาร์ดนะครับเหมือนกับว่าแมลงที่ฝูงแมลงที่อยู่รวมกัน แล้วก็ อยู่ในบาดแผลของการผ่าตัดอีแย่ แล้วก็คนไข้ก็ได้พูดถึงการใช้ engine เครื่องยนต์นี้ ว่าจะเป็นการทำให้ ทำลาย Walrider ได้มันเป็นอะไรสักอย่างที่มันได้ยินอยู่ในกระดูกของผม ไอ้ไม้มันก็หลอนไปด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็คือผมสรุปให้สั้นนั่นก็คือว่าเนี่ย การสัมภาษณ์มันพูดถึงว่า ไอ้ Walrider เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาตินะครับแต่ว่ามันจะเป็นเครื่องจักรอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเป็นจอมอนิเตอร์ให้เราดูนะครับซึ่ง คุณผู้ชมเห็นปะมันจะมีแบบว่าเป็นภาพแบบเป็นลาย Rorschach นะครับที่เป็นลายแบบ เวลาที่จิตวิทยาเขาจะใช้อะ อะไรพวกนี้นะครับมันจะอยู่ตรงตาของเราแล้วก็เหมือนเป็นการทดลองและอะไรสักอย่างของไอ้ Morphogenic Engine หรือ Walrider นะครับ โดยการที่คนเนี่ยผู้ทดลองเนี่ยจะทดลองได้อย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยมันต้องผ่านความกลัวอะไร ทุกๆอย่างทุกๆสิ่งนะครับเพื่อที่จะใช้งานเครื่องยนต์นี้ได้ ก็ตามนี้นะครับ สำหรับการทดลอง Walrider นะครับ ก็คือมันไม่ใช่ผีปีศาจอะไรพวกนี้เลยแหละมันเป็นการทดลองครับจบนะ จัดไปโอเคเราเรียนรู้มาเยอะเลยครับ โอเค แล้วทีนี้เราก็ต้องมารู้กันต่อนะครับว่าทำไม Walrider มันถึงได้แหกออกมาได้ โอเคไปทางแสงสว่างใช่ไหมตามรอยเลือดไป เอ้ย เพื่อน
You have to find Wernicke. Only way.
เดี๋ยวตามหาเวอร์นิกนะเว้ยทางเดียวเท่านั้นโอเครับทราบโอเค ได้ จับไป งานกูสินะ โอเคมีไฟล์ด้วยว่ะ ไฟล์อะไรวะ อ๋อมันก็พูดถึง <laughs> มันพูดถึงแบคทีเรียเฉยนะครับไม่มีอะไรจบ <laughs> เปิดได้เยี่ยม โหแม่งกล้อง เฮ้ยมีถ่านไฟฉายด้วยว่ะเอามานี่ดิ โอเคเปิดมาดูว่ะเฮ้ยเชี่ย what the fuck ไอสัตว์ตกใจหมดเชี่ยอะไรวะ อ้าว เปิดไม่ได้ด้วยเชี่ยแม่งล็อกไอสัตว์ ไอเวได้ อ้าวมึงนี่เองแม่งวิ่งไปแล้วครับ โอเคกูต้องไปทางนั้นใช่ไหม ไปทางที่มันเพิ่งโผล่มาโอเคจับไป โอเคครับอ๋อนี่ไงหลังแสง หลังแสงครับเราไปเอากุญแจหลังแสงฉาย ภาพนะครับโอเค ตั้งสติไว้ตั้งสติไว้ แม่งผมเล่นมายาวมากเลยครับ บอกตรงผมเริ่มเป็นบ้าแล้วครับ <laughs> แม่งเล่นติดต่อกันอย่างนานๆเนี่ยกระโดดไปครับเฮ้ยโอเค จับไป อ้าว ไอ้เชี่ยแม่งแกล้งกูปะเนี่ยไอ้ตัวเมื่อกี้นี้ไอ้สัตว์ แม่งน่าจะกระทืบได้ว่ะ แม่งแกล้งกูครับ ไอ้เวได้โอเคเราต้องไปหาบาทหลวงมาตินนะครับที่ชั้นที่3โอเคเย่เย่ จับไปนะ ไปทางเดิมใช่ไหมไปทางเดิม อุ้ยอะไรวะใคร บังประตูอะ แอบก่อนละสัตว์แอบก่อน แอบก่อนครับ แอบก่อนครับ ไอเชี่ยนี่มันไอแฝดนี่ว่ะแฝดนรกไอเวได้ เห็นกูใช่ไหมเนี่ยเห็นกูใช่ไหมเนี่ยโอเคกูรีบวิ่งรอละสัตว์เข้าไปทางที่มันมาครับ เข้าไปทางที่มันมาไปทางไหนวะทางซ้ายใช่ไหมทางซ้ายทางซ้ายโอเคปิดประตูแม่งปิดประตูแป๊บโอเค โอเค ปิดไฟฉายไหมไม่มีโอเค ไปทางไหนก่อน ไปก่อนสัตว์ไปก่อนละ ไปแล้วเย่เย่หุยไอแฝดว่ะ ออกไปแล้วเหี้ย ออกไปก่อนละไม่รอละ เอ้าไอเชี่ยมันไม่ไล่กูเลยนะประเด็น อะไรของมึงเนี่ยไอเชี่ยแฝดนรกมึงจะฆ่ากูไม่ใช่เหรอ โอเคตามรอยเลือดไปแล้วครับช่างแม่งแล้วกันนี่เหี้ย <laughs> กู speedrun แล้วกันไปละ อ้าวเว้ยบัสซับเอ้า ปิดประตูอัดหน้ากูเฉยเลย ไอเชี่ย ล็อกด้วยไอ้เหี้ยว้าแม่ง โอเคไปไหนต่อวะ เมอร์ออคอร์ปอเรชั่น แม่ง อ๋อเราต้องขึ้นลิฟต์ใช่ไหม เอาเลยแหละลิฟต์ใช้กุญแจมึงใช้กุญแจยังไงวะมึงไขยังไงเนี่ย <laughs> กูไม่เข้าใจ ทางนี้เหรออ๋อทางนี้เปิดได้โอเค ปิดประตูแป๊บ แม่ง เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ย what's up dude มีถ่านไฟฉายไหมเนี่ย เฮ้ยมาครับสวัสดีครับ ไงเพื่อน ไอ้นี่มันตัวเล่นเปียโนปะ น่าจะใช่นะครับ เฮ้ยกูไม่มีเวลาแล้วกูไปหาไอ้บัตรหลวงก่อนชั้นที่3เฮ้ยเพื่อนต้องไปทางไหนวะ ไม่ตอบเหี้ยโอเคเฮ้ยไปทางนี้ดีกว่าโอเค แม่งเอาเฮ้ย ทำไมมันมาสวดมนต์เธอนี้วะ อ่ะไม้มันจดอะไรไว้นะครับ ไอเสียงคลื่นนี่อีกแล้วอะ เหมือนคนไข้มันจะคุกเข่าลงแล้วก็สวดอ้อนวอนนะครับเขาอาจจะพาบาทหลวงมาร์ตินเข้าสู่เส้นทางที่มันบ้าบอ เขาอาจจะได้ยินสิ่งที่ผมได้ยินเช่นกัน เขาอาจจะ เป็นทางเดียว ที่จะออกจากที่นี่ของเขาได้ ไอ้บาทหลวงนั่นอะ ที่มันเรียกว่าคำสอนจากทราย ไอ้ไม้มันเพ้อหนักแล้วครับตอนนี้บอกเลย <laughs> ไม้มันเพ้อหนักแล้วครับ อะไรวะเนี่ย สวดมนต์ใหญ่เลยครับ What the fuck ไปทางไหนวะอ๋อทางนี้เหรอโอเค ขออนุญาตผ่านห้องหน่อยนะเพื่อน สวดมนต์กันใหญ่เลยวะ เกิดอะไรขึ้นวะ ผมว่ามันใกล้จบเกมแล้วล่ะเอาตรงผมคิดว่าผมเลยครึ่งทางมาแล้ว ซึ่งก็เป็นอะไรที่มากดีมากนะครับเพราะว่าผมเหนื่อยมากเลยตอนนี้ โอ้นี่ไงไปทางนี้ใช่ไหม โอเคขออนุญาตผ่านทางหน่อยนะเพื่อน โอเค มานะ โอเคไป ไม่ฝนตกหนักใหญ่เลย โอ้โหนี่เราอยู่ไหนวะเนี่ย เจ๊เค โอ้บัตรเสียงเสียง ระฆังดังใหญ่เลยนะครับ อะไรวะ God hates sickness พระเจ้าเกลียดความป่วย เหรอ เอาปิดประตูให้กูด้วยขอบใจมาก โอ้โหนี่มาแล้วเนี่ย อ้าวเฮ้ย ไอ้แฟนนรกนี่หว่าเฮ้ย what's up dude ไม่ทำอะไรกูเหรอ เอาเนี่ยมันบาทหลวงนี่หว่า ใช่เจ้าพร้อมแล้ว จะเข้าลงกับ Walrider แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น อะไรวะมึงเนี่ย ฉายไปฉายแป๊บ เฮ้ยมึงอะ
My Job.
งานของข้า
You alone shall escape it, Alpha.
เจ้าสามารถออกจากที่นี่ได้แล้ว
This is your penultimate act of
นี่แหละคำสอนของท่าน
The promise of the prophets was
คำสัญญาของนักบุญที่สู่ศิลภาพและสู่ความตาย และนี่คือจุดจบของผม เจ้าต้อง record การตายของข้านะ ข้าจะได้เกิดใหม่ และทุกคนจะได้เป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง
In any danger.
เจ้าไม่ได้รับความอันตรายต่อไปแล้ว ข้าซ่อมลิฟต์ให้เจ้าแล้ว จะพาเจ้าไปสู่อิสระ เราทุกคนจะได้เป็นอิสระสักที สักทีเฮียสักทีเถอะ ตอนนี้แหละลูกชาย อ้าวเชี่ยแม่งเผาตัวเองว่ะ งอ โอเคครับมันตายแล้วครับไอ้บัตรหลวงมาติน เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยบัตรหลวง แม่ง ทำสมจริงดีว่ะ ตายไส้เหี้ยแม่ง ทำกูซวยมาตั้งนาน ไอ้เวได้ เรียบร้อยครับเอากุญแจป่ะ โอเคเราจะออกจากที่นี่แล้วนะครับเย้ ดูแป๊บ The Passion of Father Martin กูไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะไอ้บาทหลวงมาตินแม่งข้างใครพระเจ้าชิบหายเลย แล้วก็แม่งตายอย่างน่าอนาถชิบหายแล้วก็ กูไม่อยากจะเชื่อนะแต่ว่า กูคงจะคิดถึงมันว่ะ <laughs> ทางออก ถ้ามันพูดความจริงแล้วก็กูสามารถที่จะออกจากที่นี่ได้แล้วนะครับ เพื่อที่จะมีเรื่องที่จะ ไปเล่าสู่ขานกันไป เขาอยากให้ผมเนี่ย กระจายคำสอนของเขา ก็ได้กูจะบอกให้ทั่วโลกไปเลยสัตว์ <laughs> ไอ้ไมค์มันจะแฉเมิร์กออฟให้ทั่วเลยนะครับ โอเคก็ได้ออกแล้วนะครับ มาไงแฝดนรก มาไง นัว เวพีสัตว์ ขอบใจมากว่ะไอ้เบิร์ก ไปละเฮีย ไปแล้วครับ โอ้ยแม่ง โอเคไปทางนี้ใช่ไหม โอ้แม่ง โอเค ผ่านมาได้แล้วนะครับ เคยไปต่อดีกว่านะครับต่อเนื่องกันเลยครับยาวๆครับ โอ้แม่ง อะไรวะเนี่ย เราต้องหาทางออกให้ได้นะครับไปที่ลิฟต์ตรงนั้นนะอ๋อเราต้องขึ้นลิฟต์แล้วก็ลงไปชั้นที่มันไปประตูหน้าใช่ไหมโอเค จะออกจากที่เฮ้ยไอ้คริสไอ้คริสไอ้คริสชิบหายไอ้คริส ไอ้คริส ปิดเลยสัตว์ปิดเลยสัตว์ อุ้ยชิบหายปีนเลยปีนเลยสัตว์ปีนเลยสัตว์ อุ้ยชิบหายกระโดดข้ามกระโดดข้ามกระโดดข้ามไปเลยสัตว์โอ้โหโอ้โห ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยกูมาทางตัน กูมาทางตัน อย่าบอกนะ ไอ้เชี่ย <laughs> กูจะได้ออกอยู่แล้วอ่ะ กูจะได้ออกอยู่แล้วอ่ะ กูจะได้จบเกมอยู่แล้ว พระเจ้าช่วย โอ้ ไอ้เชี่ยกูมาทันตันเฉยเลยนึกว่าแบบห้องน้ำมันจะมีแบบว่า ผมก็ไม่ได้ดูว่าเป็นห้องน้ำไง โอ้ไม่เอ้ย แม่งกูเกือบจะจบเกมอยู่แล้วกูเกือบจะจบอยู่แล้วอะ ไอ้เชี่ยเอ้ยโอเค ขอตัด part แต่เท่านี้ดีกว่านะครับ สำหรับ Outlast part ที่10แม่ง โอเค โอเคเดี๋ยวผมจะ speedrun เลยผมจะ speedrun ไปจุดตรงนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะผมจะได้พักสักที <laughs> แล้วก็ผมจะได้ตัดต่ออะไรพวกนี้นะครับ จับไปแล้วก็จะได้เล่นเล่นจบสักทีนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็เลยได้ว่าขอตัด part แต่เพียงนี้ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ ขอโทษโชคดีเจอกัน ลาก่อน บ๊ายบาย